กลับมาติดตาม เอ็น บี ที News กันต่อนะครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมลงใต้นะข่าววันนี้พาไปใต้เยอะนะแต่ยังอยู่กัน่ที่ใต้นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเรื่องของสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ยังคงต้องระวังฝนฟ้าคะนองและก็คลื่นลมแรงนะครับโดยเฉพาะทะเลฝั่งอันดามันตอนบนนะครับในขณะที่ทางฝั่งอ่าวไทยเนี่ยยังไม่ได้รับผลกระทบเรื่องของคลื่นลมต่างๆนะครับก็ทำให้คลื่นลมเนี่ยยังสงบทำให้พี่น้องชาวประมงที่จังหวัดสงขลายังสามารถที่จะออกไปวางอวนจับปลาได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับที่บริเวณปากร่องน้ำของทะเลสาบสงขลาซึ่งมีเรือประมงนี่นะมีเรือประมงขนาดใหญ่นะและขนาดเล็กรวมไปถึงเรือประมงพื้นบ้านก็ยังคงออกไปเดินเรือหาปลาในทะเลและก็นำเรือกลับขึ้นฝั่งกันตลอดทั้งวันตามปกติซึ่งจังหวัดสงขลาเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบจากร่องมรสุมเหมือนทางฝั่งทะเลอันดามันจึงทำให้ยังสามารถทำการประมงได้ตามปกติขณะเดียวกันก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวมาลงเรือไปเที่ยวที่เกาะหนูซึ่งใช้เวลาเพียง
ครับ ใช อืม อืม
สิบห้า นาทีจากฝั่งก็ถึงแล้วนะครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากอำเภอนาทวีก็บอกว่าเห็นข้อมูลในเว็บไซต์เกี่ยวกับชายหาดที่สวยงามของเกาะหนูจึงอยากที่จะมาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับและก็เป็นช่วงที่คลื่นลมสงบด้วยเหมาะกับการเดินทางไปท่องเที่ยวแหมแค่เห็นบรรยากาศภาพแบบนี้ก็อยากจะไปท่องเที่ยวบ้างแล้วนะ
อืม